สวัสดีครับ วันนี้ครูก็จะมาทบทวนนะครับ แล้วก็สรุปเรื่องคำควบกล้ำโดยที่เรารู้กันนะครับคำควบกล้ำแบ่งออกเป็นควบกล้ำแท้และควบกล้ำไม่แท้นั่นเองนะครับ คำควบกล้ำแท้เนี่ยเขาบอกว่ามันคือพยัญชนะสองตัวที่เขียนเรียงกันใช้สระเดียวกันนะครับและออกเสียงควบกับตัวรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนเรามาดูพยัญชนะต้นที่ควบกับตัวรอเรือ จะแบ่งออกเป็น ห้าตัวนะครับตัวแรกกอไก่รอเรือตัวที่สองคอควายรอเรือ ตัวที่สามปอปลารอเรือตัวที่สี่พอพานรอเรือตัวที่ห้าตอเต่ารอเรือ ตัวอย่างคำนะครับเช่นคำว่ากรอบครูปราบพระ รวดเป็นต้นเห็นไหมออกเสียงควบกันทั้งสองตัวมีรอเรือก็ต้องกระดกลิ้นด้วยนะครับ ต่อไปคำควบกล้ำที่ควบกับตัวลอลิงมีห้าตัวเหมือนกันเช่นกอไก่ลอลิงคอควายลอลิงพอพึ่งลอลิงปอปลาลอลิงพอพาลอลิงนะครับ แล้วก็คำควบกล้ำแท้ที่ควบด้วยตัววอแหวนมีอยู่สามตัวเท่านั้น กอไก่วอแหวนขอไข่วอแหวนและคอควายวอแหวนขว้างขวานความเป็นต้น นอกจากควบแท้แล้วนะครับยังมีควบไม่แท้ด้วย คำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยคือมันจะอ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้นนะครับผม มันจะมีจอจาน ซอโซ่ สอสลา สอเสือ นะครับจะควบด้วยตัวรอเรือแต่ไม่อ่านออกเสียงรอเรือเลยนะ เช่นจอรอคำว่าจริงซอโซ่รอเรือเช่นคำว่าไซ สอสลารอเรือเช่นเศร้าสีสอเสือรอเรือเช่นสร้างสร้อยเสริม นอกจากนี้ยังมีทอทหารรอเรือด้วยเช่นคำว่าทรายก็อ่านว่าทรายไปเลยหรือจะเป็นทอทหารรอเรือแต่ออกเสียงเป็นตัว ซอโซ่นะครับเช่นคำว่าทราบเห็นไหมทราบสุดโทมอ่านว่าสุดโทมเป็นต้นเนาะ นอกจากจะมีควบกล้ำแท้และควบกล้ำไม่แท้ของไทยแล้วนะครับ ในภาษาต่างประเทศเขาก็มีคำควบกล้ำแท้ของเขาด้วยนะ คำควบกล้ำแท้จากต่างประเทศจะมีตัวดอเด็กรอเรือทอทหารรอเรือฟอฟันรอเรือฟอฟันลอลิงบอใบไม้รอเรือ บอใบไม้ลอลิงดอรอเช่นดาบทอรอเช่นคำว่าโท ฟอฟันรอเรือเช่นฟรี ฟอฟันลอลิงเช่นฟลูออไรด์บอใบไม้รอเรือเช่นบรูไน บอใบไม้ลอลิงเช่นอะไรล่ะบายเป็นต้นนะครับบลูเป็นต้นอ่ะทบทวนอีกหนึ่งรอบพร้อมกับเทคนิคการจำควบกล้ำรอเรือให้หนูจำว่าเก็บของไปคืนพี่ตูนเก็บของไปคืนพี่ตูนควบกล้ำลอลิงให้จำว่าเพื่อนคุณไปกินข้าวผัด ควบกล้ำด้วยวอแหวนกอไก่ขอไข่คอควายจำได้สองอย่างแล้วแต่หนูชอบ อย่างแรกไก่ไข่ควายอย่างที่สองกบเขียดคางคกนะครับก็สรุปเรื่องราวความรู้เรื่องคำควบกล้ำไปแล้วนะครับในส่วนของนักเรียนจะต้องทำแบบฝึกหัดแบบทดสอบจำนวนสิบห้าข้อนะครับใครที่สามารถทำได้สิบคะแนนขึ้นไปถือว่าเราเนี่ยผ่านเกณฑ์ในการเรียนรู้เรื่องคำควบกล้ำแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยครูก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ